ษาอะไรฮะ
ฮะ
เออ
ทำไมไม่ดูแลเมียตัวเองให้ดีๆ
ทำไมอ่ะ
พี่ปล่อยให้พี่เดือนไปหาไอ้เหมราชที่ลานช้างได้ยังไง
ทำได้ไง
นี่ดินเดี๋ยวก่อน เดือนไม่ได้ไปไหนเลยนะ เดือนนอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
พี่สุริยา
คุยกับอีโปงเมียมันอยู่
นี่เฮ้ยหลบเลย
อีโป้งไง อะไร
เบล
เมียกูจะเหยียดแขน
ฮะ
ใครทำครูตัวกูเนี่ย
อ้าวนี่ใครเขาทำครูถ้วยเป็นอย่างนี้เนี่ย
ควายตัว
ครูตัว
ครูถ้วยแบบ
เออเขาเรียกผิดเรียกถูกกันหมดแล้ว
ผู้หญิงขึ้นสมองจนบ้าเลยเหรอ
โอ้โห
นี่ไอ้ไอ้ดิน
เดี๋ยวก่อน
ปล่อยเลย
พี่สุริยาพี่ตั้งสติก่อนนี่เมียพี่ทั้งคนนะเนี่ยพี่รู้หรือเปล่าพี่เดือนกำลังเดินทางไปสู่ความตายแล้วพี่ปล่อยให้พี่เดือนไปได้ยังไง
ใช่
มันรู้แล้วมันเลยเป็นแบบนี้ไงคนที่จะโกรธเนี่ยไม่ใช่มันมึงเนี่ยต้องโกรธองค์นรบดีองค์นรบดีเนี่ยให้เดือนไป
ทำได้ไง ฮะ
ไอ้นรบดีมันเป็นคนส่งตัวพี่เดือนไปเหรอ
ใช่
มึงอย่าอยู่เลยนะบดีกูจะฆ่ามึง
ตาย
เจ้าดินรู้
ไอ้นรบดี
จะมีความแค้น
นรบดี
ไอ้หน้าตัวเมีย
ไอ้หน้าตัวเมีย
ไอ้คนใจร้าย
ไอ้ใจร้าย
ไอ้คนใจดำ
ไอ้ใจดำ
ฮะ
ใช้ให้ผู้หญิงไปตาย
ไอ้ใจดำ
เสียงใครเพคะ
ไอ้คนใจร้ายคนใจดำมึงมุดหัวที่ไหนวะ
ใช่โอ้โห
มึงออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้ดำ
นี่
โอ้โห
ใครกันเนี่ยฮะ
ไอ้นรบดี
มายืนร้องว่าเราอย่างนี้ ไม่รู้จักเราซะแล้ว
ไอ้คนใจร้ายคนใจดำ
ใคร ข้าพเจ้าเองนรบดีอยู่นี่เป็นใครกัน
อ๋อ มึงเหรอนรบดี
ฮะ
มึงอย่าอยู่เลย
ฮะ
ปล่อยพี่
ไอ้หนู
ไอ้ปล่อยไอ้นรบดี
ไม่อาด้วย
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยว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 อย่าโอ๊ย
นี่ อะไรเนี่ย เฮ้ย
โอ๊ยแม่
ไอ้
ว้ายมันจะ
ไอ้ไอ้นะ
โอ๊ ยไม่รู้ระแวงข้างหน้าข้างหลังดีเลยเนี่ย
ไม่อาด้วยอาเป็นใครกันเนี่ย
ไอ้นรบดี
ฮะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ส่งตัวพี่เดือนไม่ได้ยังไง
นี่
ใจเย็นก่อน
ไม่ห้ามไอ้ดินแล้วให้กอดแน่นเลย
โอ้โหแม่คุณเอ้ย
ทำไม
แน่นปัก
นี่จะเป็นใครกันเนี่ย
เป็นน้องชายพี่เดือน
ความรู้ใจเย็นก่อน
ฮะ
ท่านส่งตัวพี่เดือนไป
ใช่ไหม
หากษัตริย์เหมราช
เดี๋ยว
ถ้าทำแบบนี้แล้วมีเหตุผลอะไรกัน
อ่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้ดิน
ใจเย็นๆก่อนนะ
พ่อ นี่
เสียงทักท้วงผู้เป็น
มาแล้ว
ชัยโย
ทำไม
จะเที่ยงคืนแล้วพ่อยังมีชีวิตอยู่
จะ
ให้ตายเถอะ
เป็นอะไรไหมแม่
นี่อย่าบอกนะทำเพื่อแม่สมพรเขาน่ะ
มึงจะให้กูไปไหน กูเห็นฉากแรกมึงได้อะไรแดงๆกูก็อยากได้บ้าง
สองอะสิ
มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึ
กูทำเพื่อแม่
โอ้ย
ง อะไรเล่า
ปวดหัวก็มึง
กูคิดถึงเดือนน่ะ
มึงจะเพิ่งคิดถึง
สุริยา
มันเป็นอะไรของ
มันจะฆ่ากัน
พ่อ
มันวะเนี่ย
ตายห่า
พ่อนี่
พ่อ
อยู่แล้ว
ไอ้ดิน
พ่อรู้ข่าวหรือเปล่า
มายังไงเนี่ย
นั่งก่อนนั่ง
พี่เดือนถูกส่งตัวไปที่แผ่นดินลานช้างพ่อห่วงพี่เดือนบ้างหรือเปล่าเนี่ยพี่เดือนเป็นผู้หญิงนะ
ห่วงสิว่าพ่อเนี่ยรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนี่เดี๋ยวพ่อจัดการเองใจเย็นก่อนเออ
แล้วทำไมต้องส่งตัวพี่เดือนไปด้วยล่ะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน
หลวงศักดา
นี่อะไร
พามาทำไม